มาค่ะเมนูแก้อาการเมาค้างนะคะ วันนี้ก็จะทำอูด้งนะคะ เส้นก็คือซื้อสำเร็จรูปนะคะ แต่ว่าซื้อแบบที่มันนิ่มๆนุ่มๆหนึบๆนะคะ ยี่ห้อนี้ก็คือเลิศมากแต่ว่า <laughs> ทิ้งถุงไปแล้วก็เลยไม่ได้โชว์ ส่วนน้ำซุปนะคะทำเองแต่ว่าก็ไม่ได้บอกสูตรนะคะ เพราะว่าถ้าบอกสูตรไปป้าจะมีวัตถุดิบในการทำหรือเปล่าล่ะเนี่ยรบกวนแม่ป้าทั้งหลายนะคะ อย่ามองขาวๆเมื่อกี้เป็นมะพร้าวขูดนะคะ น้องคือปลาชิราสึนะคะ ทุกคนค่ะ ต้นอ่อนบรอกโคลีนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็โรยพริกป่นญี่ปุ่นนี่แหละ มันไม่ได้เผ็ดอะไรมากมายหรอกก็มีกลิ่นฉุนเผ็ดนิดหน่อย ให้แค่กลิ่นแต่ไม่เผ็ดเลย
สวัสดีค่ะ ขออภัยที่ต้องมาหน้าแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแต่งหน้าหรอกสูเพิ่งตื่น <laughs> นะคะ เกิดอาการแฮงก์จากเมื่อวานนี้ เมื่อวานตลกมากเลยอะ <laughs> ปาร์ตี้กับท่านพี่ที่บ้านนี่แหละเธอ พอตื่นขึ้นมาปุ๊บอาการฉันเป็นเหมือนคนไม่ส่วงนี่แหละ ก็เลยจะหาอะไรร้อนๆกินวันนี้ก็ได้เป็นอูด้งนะคะ ป้าหลายคนก็เคยถามเรื่องซุปอูด้งอะไม่รู้จะสอนยังไงดีเธอ มันก็ค่อนข้างจะมันง่ายอยู่นะ แต่ว่าที่ไทยมันจะมีวัตถุดิบไหมเท่านั้นแหละ คอมบุ เส้นก็ดีมากเลย วันนี้เพิ่มโปรตีนด้วย ออนเซ็นทามากุนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ว้าว โอ้ไหลไหลไหล อือหือ อือหือ อร่อยมาก ใส่ปลาข้าวสารด้วยนะ ญี่ปุ่นเรียกปลาชิราสึนะคะทุกคน อันนี้โปรตีนจะเยอะมาก ไม่ใช่มะพร้าวขูดนะคะ ป้าก็ชอบแซวว่าฉันใส่มะพร้าวขูดในอาหาร ใครมันจะมาใส่มะพร้าวขูดในอาหารคุณพี่ ใส่หัวไชเท้าขูดด้วยนะทุกคนอร่อย เขียวๆที่เห็นก็คือ ต้นอ่อนบรอกโคลีนะคะ เชื่อไหมว่าอาการเมาค้างได้ดีมาก เธอซุปดีมากเลย วันนี้ทำไมฉันทำซุปอร่อยกว่าปกติวะ เดี๋ยวไปเอาซูดาชิมาใส่ก่อน เนี่ยทุกคน ฉันลืมใส่อันนี้ เฮ้ย ฉันลืมใส่อันเนี้ย อันนี้จะเป็นกึ่งกึ่งมะนาว กึ่งกึ่งมะกรูด มันเป็นลูกคาโบสุอะทุกคน หรือเปล่า เนี่ย เวลาเอามาใส่กับซุป มันจะสดชื่นมาก ซุปอูด้ง ซุปโซบะอย่างเงี้ย อร่อยนะ ชิมสิ อือหือ แม่ครบองค์มากค่ะตอนนี้ รสมันจะมีขายเฉพาะแบบหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นนะทุกคน เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ย เขาจะต้องกินอะไรที่มันรู้สึกสดชื่นใช่ไหม อันนี้แหละ อร่อย เซลล์ด้วยที่ซื้อมา ได้4ลูก ถูกมาก แต่ถ้าไปซื้อตอนหน้าหนาวที่มันไม่ออกลูกออกผลแล้วมันก็จะราคาสูงเนาะ หลักการ demand supply นะคะ <laughs> ก็จะมีแม่ป้าที่ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ว่าทำไมกินซุปกินเส้นกินอะไรแบบนี้ทำไมต้องซูดเสียงดังก็ไม่ทราบค่ะ มันเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไม่มีใครมองว่าเสียมารยาทนะคะ ก็คือเป็นวัฒนธรรมการกินของเขาทุกคน ตอนทำให้สามีฉันไม่ได้ใส่อันนี้แน่เลยเนี่ย เพราะว่า1ซองมันมี4ลูกใช่ไหม อันนี้ก็เป็น1ลูกที่ฉันใส่ลงไป3ลืมใส่ให้ท่านพี่ไปแล้วนะ ไปสารภาพผิดกับนางก่อน